หลังจากที่มีควันปริศนาสีดำได้ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ในตอนนี้ก็ทำให้ท่านโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ผู้หนึ่ง ตัวเขาเองไม่สามารถที่หลบหนีมันได้ ในตอนนี้ถูกควันปริศนาโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆนะครับ ร่างกายของเขาในตอนนี้ก็แหลกสลายกลายเป็นปุยผงไปในชั่วพริบตาเดียว ก็ทำให้พระเอกรวมถึงท่านโซฟามือโลหิต ทั้งสองที่เห็นก็รู้สึกตกใจมากๆ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่รีบหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ก่อนเท่านั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองนั้นสามารถหนีรอดออกมาได้ พระเอกก็ได้ทำการตรวจสอบบริเวณรอบๆดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ และแล้วพระเอกก็สามารถสัมผัสได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผนึกที่ทำการขังพวกปีศาจไว้ในพระราชวังแห่งนี้ ในตอนนี้ก็ถูกทำลายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ถูกทำลายไปอย่างสมบูรณ์ เหตุมันก็เกิดมาจากที่ตัวเขานั้นมีสายฟ้าจากสวรรค์โจมตีมาเพื่อเรือนระดับพลังไปสู่ระดับกษัตริย์ แต่ที่จริงแล้วสายฟ้าที่โจมตีมามากมายมหาศาล มันพยายามที่ทำลายผนึกปีศาจพวกนี้นั่นเองนะครับ แต่เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ พระเอกก็เลยได้บอกให้ท่านโซฟามือโลหิตลงไปตรวจสอบดู และก็กลับมารายงานเขา แต่ทว่าท่านโซฟามือโลหิตก็ไม่ยอมนะครับผม ตัวเขานั้นก็เกรงกลัว ถ้าเกิดว่าลงไปจริงๆ ในความสามารถความแข็งแกร่งของเขา รับรองได้เลยว่าจะต้องตายแน่ๆนะครับท่านโซฟามือโลหิตก็พยายามที่จะขอร้องให้พระเอกนั้น อย่าส่งตัวเขาลงไปในสถานที่แห่งนี้เลย ก็กลัวที่จะถูกฆ่าตายนะครับผม แต่ทว่าพระเอกไม่สนใจนะครับ พระเอกพยายามกลั่นแกล้งท่านโซฟามือโลหิต ถ้าเกิดว่าตัวเจ้านะไม่ลงไป ในวันนี้เจ้าก็มีค่าเท่าเดิม ถ้าเจ้าไม่ตายอยู่ในสถานที่แห่งนั้น วันนี้เจ้าก็จะถูกฆ่าสังหารด้วยเช่นกัน เจ้าจะเลือกแบบไหนกันล่ะ สุดท้ายแล้วท่านโซฟาบุโรหิตก็ยอมที่ทำตามคำสั่งของพระเอกนะครับ มุ่งเดินทางเดินหน้าลงไปสำรวจตามคำสั่งที่พระเอกบอก แต่ทว่ามันก็เป็นเพียงแค่กลลวงของเขาเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ท่านโซฟามุโรหิตพยายามที่ลงไปยังด้านล่างแล้ว ตัวเขาก็พยายามที่ใช้โอกาสนี้ในการหลบหนีออกไปเหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหนีรอดออกจากน้ำมือของพระเอกได้ พระเอกพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับ ดักหน้าท่านโซฟามุโรหิตเอาไว้ และก็เปิดใช้รูปแบบสมบัติของเขาตาประทับสวรรค์ เขาโจมตีท่านโซฟาเมโรหิตไปแบบเต็มๆเลยครับท่านโซฟามุโรหิตไม่สามารถต้านทานการโจมตีความแข็งแกร่งของพระเอกได้ และแล้วตัวเขานั้นก็ถูกการโจมตีของพระเอกจนลอยลงมาด้านล่างเหมือนเดิมเลยครับ พระเอกก็ไม่ได้ปล่อยให้ท่านโซฟาเมโรหิตลงมายังสถานที่แห่งนี้เพียงแค่คนเดียวนะครับเพราะตัวพระเอกก็ตามลงมาเหมือนกัน ในตอนนี้ท่านโซฟาเมโรหิตก็ถึงกับงอแงนะครับผมก็ได้กล่าวบอกกับพระเอกไว้ ว่าตัวข้าเองเป็นผู้ติดตามของท่านทำไมท่านถึงทำกับข้ารุนแรงได้ถึงขนาดนี้ พระเอกก็ถึงกับชักดาบออกมาจอแล้วก็ขู่ท่านโซฟาเมโลหิตเลยว่าก่อนหน้านี้คิดที่จะหักหลังทรยศข้าใช่ไหมไหนบอกว่าเป็นผู้ติดตามของข้าสุดท้ายแล้วท่านโซฟาเมโลหิตก็เลยแบบขอร้องอ้อนวอนให้พระเอกมาชีวิตนะครับสัญญาว่าจะฟังคำสั่งติดตามพระเอกไปตลอดเลยครับผมแต่ในใจลึกๆก็คิดว่าจะต้องพยายามหาทางรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ แต่ในระหว่างที่พระเอกนั้นพยายามสำรวจบางสิ่งบางอย่าง ก็คือตราผนึกปีศาจที่อยู่ที่นี่นะครับในจังหวะนั้นเอง มันก็มีบางสิ่งบางอย่างได้ปรากฏออกมา และสิ่งนั้นมันก็คือปีศาจนะครับ ปีศาจแมวตัวขนาดใหญ่เบ้อเร่อพยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัว ซึ่งความรวดเร็วของมันในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่ารวดเร็วเป็นอย่างมาก ในการโจมตีของพระเอกที่พุ่งเข้าโจมตีมัน มันสามารถกระโดดหลบการโจมตีของพระเอกได้ทุกรูปแบบนะครับ แต่ทว่าความเทพของพระเอกก็สามารถหลบการโจมตีของมันได้เหมือนกัน ในตอนนี้ความแข็งแกร่งของมันก็ไม่น้อยไปกว่าพระเอกเลยนะครับ ซึ่งตัวมันเองก็ได้พูดบอกกับพระเอกไป ว่าพวกเจ้ากล้าดียังไง มาโจมตีข้าแบบนี้ พวกเจ้าเองเป็นเพียงแค่มนุษย์เท่านั้น ตัวข้าเป็นถึงจักรพรรดิสูงสุดทำไมพวกเจ้าน่ะไม่ก้มคารวะข้าล่ะจึงทำให้ท่านโซฟามือโลหิตที่ยินเช่นนี้ท่านโซฟามือโลหิตก็ถึงกับขำเลยนะครับผม แมวตัวขนาดใหญ่เพียงแค่นี้จะเป็นจักรพรรดิสูงสุด มันเป็นไปไม่ได้หรอก เจ้าอย่ามาโกหกข้าเลยข้าจะเรียกเจ้าว่าแมวอ้วนละกัน ในตอนนี้ตัวมันก็รู้สึกไม่พอใจมากๆเลยนะครับผม ที่บังอาจกล้าเรียกว่ามันว่าแมวแบบนี้ ตัวมันเองก็แบบไม่ยอมเลยครับผม วันนี้ถ้าเกิดว่าปล่อยให้พวกเจ้าหน้ามีชีวิตรอดออกไปจากสถานที่แห่งนี้ อย่าเรียกข้าว่าจักรพรรดิสูงสุดเลย ตัวมันเองก็คิดว่าจะทำการจัดการฆ่าพระเอกแล้วก็ท่านโซฟาปืนโลหิตทั้งสองนี้ไปเลยครับ แต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 348 นะครับผมก็กำลังสนุกกันเลยทีเดียว ผมคิดว่าแมวตัวนี้ก็อาจจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเอกไปอีกคนหนึ่งนะครับในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP หน้า EP ล่าสุดในตอนหน้าจะมาวันอังคารนะครับผม โอเคนะครับ บ๊ายบายขอคนดูคลิปอยากสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย